อ่าเด็กๆเด็กๆพร้อมที่จะฟังพระอาจารย์หรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วกอดอกค่ะ อ่าและเด็กๆไม่คุยนะคะเด็กๆไม่คุยต้องตั้งใจฟังเดี๋ยวมีการ์ตูนมีภาพเยอะแยะเลยนะ
จะตกไหมนี่
หรือว่าตกเพราะมันชัด
เพราะฉะนั้น จะไม่มีแบบนั้นอ้าวเจอกันแล้วหวัดดียัง
สวัสดีค่ะ มาอยู่นี่นะคะ
อันดับแรกเลยเมื่อเจอกันต้อง เขาเรียกว่าสร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง พนมมือขึ
อ่ะพนม้มือลูกพนมมืออะไร
น กายอ่อนน้อม กายอ่อนน้อม พนมมืออ่ากายอ่อนน้อม ก้มศีรษะลงนิดนึงเอามือวางไว้ที่หัวคิ้วเรา เป็นการไหว้กายอ่อนน้อมวาจาอ่อนหวาน วาจาอ่อนหวานสวัสดีครับ ผู้ชายสวัสดีครับ ผู้หญิงสวัสดีค่ะ จิตใจเราก็อ่อนโยน อ้าวทำตาม อึ๊บ ออกเสียงด้วยอึ๊บ
อ่ะทำตามเร็ว
เสียงใหม่ด้วยดีกว่าเนาะอ้าวทำตามอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเมื่อเช้านี้ กินข้าวมายังกินนมยัง กินนมแล้วต้องมีแรงเยอะใช่ไหมเอาใหม่อึ๊บ ออกเสียงด้วยอึ๊บ ยังเสียงเบาอยู่อะ ตั้งเยอะเกือบร้อยอึ๊บ เอาใหม่ดังๆกว่านี้อึ๊บ เสียงยังเบาอยู่ทางนี้มีเสียงเปล่าเอาใหม่อึ๊บ ปิ้ง ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตใจจดจ่อ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับถึงบ้าน ทบทวนเสมอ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  เอาใหม่อึ๊บ ปิ้ง ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตใจจดจ่อ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับถึงบ้าน ทบทวนเสมอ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  โอ้เกือบดีแล้วเอาเสียงดังๆกว่านี้อึ๊บ ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตใจจดจ่อ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับถึงบ้าน ทบทวนเสมอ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  โอ้ดีแล้วขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งให้เสียงดังๆเลยเอาใหม่อึ๊บ ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตใจจดจ่อ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับถึงบ้าน ทบทวนเสมอเสมอเสมอ ตบมือตัวเองด้วยโอ้โห ต่อไปต่อไปเราจะต้องนั่งตัวตรงๆด้วยเพราะเรามีระฆังมาใช่ไหม เคยเคยนั่งเปล่า หลับตาเคยนั่งหลับตาเปล่า อ่ะเมื่อได้ยินเสียงระฆังทุกคนต้องหลับตานะ หลับตาซ่อนตาดำไว้ หายใจเข้าลึกๆเก่งมากเลยหลายคนหลับตาอุ้ยไม่เห็นตาเลยอ่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับ หนึ่ง หายใจเข้านับ สอง หายใจออกนับ สอง หายใจเข้านับ สาม หายใจออกนับ สาม หายใจเข้านับ สี่ หายใจออกนับสี่ หายใจเข้านับ ห้า หายใจออกนับ ห้า อ่ะใครยังยังเห็นตาดำอยู่ยังเห็นตาดำอยู่หลายคน บูแต่มีบางคนเก่งมากเลย ไม่เห็นตาดำเลย ไหนใครนะเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้ด้วย
มีรางวัลให้หนูหน่อย
มีรางวัลให้ด้วย ใครนั่งหลับตามีรางวัลให้ด้วย
เอาของขวัญมาให้หนู
มีมีให้มีให้มีให้ เก่งมากเลยเก่งมากเลย ให้รางวัลก่อนดีกว่า รางวัลอยู่ข้างบนนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ เอาเพลงนี้แล้วกันเพลงนี้แล้วกันเพลงนี้เป็นรางวัลอันหนึ่งก่อน ตบมือได้ด้วย อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม ตบมือเองด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก ฮะ มีรางวัลให้อีกวันนี้มีมีเบนเทนมา มีบาร์บี้มา เคยดูเบนเทนเปล่า นี่ไง และก็บาร์บี้ก็มีด้วย เดี๋ยวหาบาร์บี้ก่อนพอเจอแล้ว แล้วก็โทมัสก็มา อันนี้คือเบนเทนใช่ไหมต่อไปบาร์บี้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 
เคยฝันว่าตัวเองบินได้ไหม ฉันบินได้แล้ว เป็นเจ้าหญิงล่ะ แบบนี้ล่ะ แล้วนางเงือก
ไหนใครอยากเป็นบาร์บี้บ้าง อ๋อหนูเหรอ บาร์บี้เขาเป็นเด็กเรียบร้อยนะ ใช่ไหม บาร์บี้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะ อ่ะแล้วก็มีโทมัสมา เราอยู่แถวนี้เคยเห็นโทมัสป่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ยโทมัสอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่มันวิ่งแถวแถวนี้เหรอ ใช่ป่ะ อู้ อ๋อรถไฟใช่ไหม นี่นี่นี่แล้วมีอันนี้ด้วย ไปเห็นที่ไหนนะ เห็นเซ็นทรัลเลยเหรอ นี่ต้องแบบนี้เลยเออดูหนังนี้ก่อนดีกว่า มีรางวัลให้ด้วยกับเด็กที่เรียบร้อย นี่เห็นไหมถ้าแบ่งปันเราก็จะมีความสุข หนังเรื่องนี้สามนาทีแต่ได้รับรางวัลออสการ์ เรื่องนี้จบแล้วแต่มีเรื่องหนึ่งนำเสนอต่อเลยเป็นรางวัลให้กับพวกเรา นั่งตัวตรงๆดูดีๆกำลังจะมาเรื่องอะไรไม่รู้ ต้องให้พวกเราดูเอาเองเริ่มต้นแล้ว ชุบมาแล้ว มาแล้ว